ให้ไปบ่ไปกันไปบ่กลับ
ครับ
เออ
แยมแยมแยมเอ้ยแยมแยมแยม
หมดยัง
แก อิ่มไหมเนี่ย
หมดแล้วมั้ง
3 นาทีเนี่ย
หมด
เดี๋ยวเปล่าได้
มันเป็นอย่าง
เอามาให้แม่หน่อยแม่ทาย ไม่ถึง นี่อยู่นี่
ว้ายโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยตึกตึกเอ้ย
มันทาย
ทายเบิดนั่นแหละ
โอ้ ได้ไป
ยำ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  จักมือว่ามื้อนี้14บ่
เพื่อนบอกมาส่ง อยู่ในครัว
กินหยัง
เดี๋ยวมา
แม่ ยายกินข้าววะท่าน บอกว่าอยู่ในครัว
อยู่นี่ที่สะดอก
มันมานี่
แต่ตุ๊กตาน้ำจิ้มอยู่ ตุ๊กตาน้ำจิ้มอยู่
แม่
น้ำจิ้มกับบ่กิน
แม่ยำยำเอ้ย
เปี้ยแล้วแต่
ยำยำ
ต้นนั้นฮอด
ยำยำ เหงานอน
เอาตีนออก
เยาวแล้วบัดนี้
ตีนออก
อือ
เอาบ่แม่นตีนออกเอาให้ใส่
โมโหแล้ว
ต้องมันใส่
ให้น้ำมาใหม่ปลา
เป็น
เอาออกไปขึ้น เป็น
ไป
ต้มปลาต้มทำให้ เป็นข้าวเดี๋ยว เอาช้อนมาแม่ เอามีแห้งมาเป็นแค่ละเอาไปเบิดเลย
ไม่คือก็โซน
ไง
ขึ้นไม่
ถ่ายถือไป เนาะ
มันจะกินของที่อ่านได้ปะ
มา
ต้องหนึ่งขอแป้งด้วย
สัก5 นาทีไปอยู่เลยไปถ่าย ลูกน้อง ไปเร็วๆครับไป ไปอยู่ห่าง นี่เร็วโอ้ยบ่ทันแล้ว เออสิ เมื่อย
น้ำลาย
อันนี้มันขึ้นห้องไปเพราะนั้นได้กินเอาขึ้นมาอีก
เจ็ดเจ็ด
บอกว่าเจ็บ
เช็ด มีแม่ตายยัง
มันย่างไรปลา
2 3 5 6 อ๋อ